Kumsak channel.
ครับ วันนี้ ไอ้กึมกับผ้ามา เบิ่งหน่อไม้ครับ อันนี้ ก็ไผ่ไอ้เขาเอิ้นอิหยังอ่ะ ไผ่ ไผ่กิมซุ่ง ไผ่กิมซุ่งไผ่ ไผ่ตงไผ่หวานลืมแล้งอิหยังมื้อนี้ละ ครับ อ่าปลูกไว้ก่อเดียว กินบ่เบิดครับ มาเบิ่งครับมื้อนี้สิมา เอาไปแกง เอาไปฝากผู้เฒ่า ฝากผู้เฒ่าครับ อือเพีย เพีย มันสิเป็นล่ำแล้ว <laughs> หน่อไม้เนี่ยบ่ได้เอาเอาเสียมเหมือนสับเด้ครับต้องมีดฟันอย่างเดียว โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยว
โอ้ อ่ะ ไม่เป็นไร บ่ค่อยได้ มาตัดมันออกมันหก จริงกะ ที่จริงอย่าปล่อยมันหกนะครับอย่าเฮ็ดแบบนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนทางพี่
เฮ็ดคือผมมีบ่ถือ ต้องเหลือไว้แค่สามสี่ สามสี่ลำครับพ่อ ไฟกินสุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสีหกนี่ละ
พาดหมด
ไม่ได้มาทางออก โอ้นอนไงหักได้บ่เนี่ย หักเลยดีกว่า อ่ะ จัง สีได้มันอ่อน โอ้นอนไงครับครับ เพียเพีย นอนไงครับ นอนเดียวนี่ แกงนี่เต็มหม้ออันเนี้ย ไม่ทราบอีกก็มี นี่มันบ่ทันใหญ่ปานใด สิไป ยโสครับมื้อนี้ เลยมาตัดไปฝาก ไปฝากผู้เฒ่า ไปฝากผู้เฒ่า อืม
เออเออเออ แดง
อืม นอหนึ่ง หมดก็หลาย หวานหมด ไผ่หวานลืมแล้ง ไผ่ตงลืมแล้ง
ง่ายหลังทวน
มาเอาหน่อไม้ครับ บ่มีห้างมิ่มนะ ครับผม ครับมาเอาหน่อไม้ไปฝาก ยายเท่าครับ ไปฝากยายเท่ากับตาเท่าครับ
กล่องกระสีสั้นๆมดแดงกัด
เสียงอะไร ที่สามนอครับมาเบิ่งไกลๆ สามหน่อ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้สม เอาไปเผาก็ได้นะครับเผา ให้กับ ต้ม กินกับแก้ว ฮะ สามหน่อ โอ้ อืม เอาดึงสิมันก็สิอ่อน ได้สมองมันอ่อน ซับมันก็สิได้มัน แข็ง โอ้ กอเดียวครับเป็นตะปลูกไว้ ไผมี ที น้ำหัวไรปลายหน้าก็ปลูกไว้ครับ กินบ่เบิด กอเดียว ข้างพี่ก็มี โอ้นี่เป็นลำแล้ว ข้างหน้าพี่ครับ ข้างหน้าพี่ตากล้องครับข้างหน้าพี่ตากล้อง เนี่ย อันนี้ นี่เอาบ่เนี่ย เอาพอเอามันก็จะเป็นล่ำขึ้นไป
เออ
อันนี้ บ่อ้วน <laughs> เอาบ่เนี่ยเอาโลดเนาะ
บ่แล้วมันใหญ่โพด
เอาเลย
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจังได๋สิเอาได้
มันสิบ่แข็งซะบ่
ยังห้างมีมั่งตัวบอกอยู่เนี่ย อ้อ ตัดมันเนี่ย มัน เอาไว้มันก็หก มันก็จะเป็นล่ำหก
โอ้ท่วมหัวล่ะ
เอาไว้มันก็จะเป็นล่ำหกล่ำหก
มันค่า บาย
นะ โอ้
กินได้บ่ล่ะ
เอาดอก อีกสอง
หมดแล้วบ่
พี่ครับ นอนหนึ่ง
มาหลายแท้
มดแดงกระไร แดงกระไร ไผ่กิมซุง ไผ่ตงลืมแล้ง ไผ่ ไผ่ตงลืมแล้งไผ่กิมซุง อันเดียวกันครับ เนี่ยที่จริง เขาจะให้มันหลายพอดีผมผมบ่ค่อยได้มาตัดมัน มันก็เลยหลายล่ำ ก็สิหกจักหน่อย มีเวลามาถางออกถางออก จงไว้บ่กี่ลำให้มันนอให้นอขึ้น ครับ กินบ่เบิด ก่อเดียว ขึ้นมาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนอครับ แปดนอก่อนหน้านี้ก็ไปเอา ไปเอามาเผา เอามาเผามาต้ม
พอดีโต๊ะเลย
แพ็คถุงไว้ให้กินได้เป็นปีไปเนี่ย แปดนอ เราไปฝาก
เร็วๆหน่อย
ผู้เฒ่ายโส ครับ ปลูกไว้นะครับผู้ใดมีที่ หัวไหลไปหน้าปลูกทิ้งไว้ซิบ่ได้รดน้ำบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้หยัง ครับ
มาครับ
งามของเขาเอง
มาดูไอ้ของเล่นกุ้งมันหยุด
เอากอเดียวก็พอครับ
กองดินตรงไหน
นี่ผมก็ปลูกไว้กอเดียว โอเคครับ ขอบคุณครับเยี่ยม